อ้าว กลับมางัดคันตามสัญญานะคะ เมื่อกี้เรา รีวิวตัว teaser ของคันตกปลาบึกโรงงานทะเล PIONEER SAVAGE ตัวใหม่กันไปแล้วนะคะ มาทั้ง spin และ bait นะคะ อย่างที่แจ้ง ความยาวเดียวนะห้าฟุตแปดต่อโคน ตัวนี้ weight ใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วก็สวยขึ้นมากนะคะ blank เป็น X Cross จนถึงปลายเลย ตัวนี้จะ weight ใหญ่ขึ้นเป็น weight ห้าขีดแปดแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะ โคนคันเนี่ยเท่านิ้วชี้แต่น้ำหนักคันเบามากนะคะ แล้วข้อสำคัญคือยังคงเอกลักษณ์อยู่นะคะ คือเก็บได้ ในความยาวสองศอก แหมหนึ่งศอกนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งศอกนิดหน่อยคืบหนึ่งก็คือไว้ท้ายรถได้สบายๆนะคะ ตัวนี้หนูบอกสเปคไปเมื่อกี้แล้วนะ อันนี้เราจะมางัดกัน วันนี้ต้องรีบหน่อยลูกค้าเยอะ ต้องรีบนิดนึงนะคะ พอดีลูกค้าเยอะนะคะ ก็จะแบบว่า ความยาวห้าฟุตแปดแตะเอ้ย เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าสายบึกลงทะเล เน้นพกพานะคะ จัดไป ยังให้ราคาโปรนะคะ อยู่พันหกร้อยเก้าสิบบาท อ่าอันนี้เป็นคัน bait นะคะ ก็จะมี receipt นะคะ receipt เป็น receipt bait receipt bait ตัวใหม่เนี่ย มันจะแหลมนะคะ ไม่ใช่ receipt หัวเป็ดแบบพวกรุ่นเก่าๆ อันนั้นไม่สวยนะ อันนี้สวยกว่า เดี๋ยวจะมีจัดชุดด้วย แต่อันเนี้ย เราจะมางัดกันใช่ไหมก็จะเร็วๆหน่อย สองศอกเหมือนกันนะคะ กับอีกหนึ่งคืบนิดๆนะ หนูชอบตรงที่คัน PIONEER SAVAGE ตัวใหม่เนี่ย blank คันเบ็ดเขาทำมาเบาขึ้น เขาก็พัฒนามาโรงงานเดียวกับพวกโอคุมาซิมิลันอันดามันแหละ แต่ว่า แต่ง blank แต่งซีรีส์คันมาให้เท่ขึ้นนะคะ เนี่ย จนมาถึง tip top เลย ตัวนี้เป็น X Cross นะคะ เห็นเงาเงาวิบวิบเนี่ยคือ X Cross นะคะ มาจนถึง tip top เลย อันนี้เป็นคัน bait เนาะ มางัดกัน weight พี อี ห้าแปด แต่คันเล็กแค่เนี้ย จะอยู่เหรอ อย่าไปงัดเองนะ เดี๋ยวมันดีดใส่หน้านะ อือหือ พี่คะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นสองท่อนเนี่ย จะมีใครเชื่อหนูไหม งัดไร้รอยต่อมากเลยหนูบอกเลย ตัวนี้หนูแนะนำให้ลูกค้าที่ อยากได้คันที่เพียวๆเบาๆ ชุดอุปกรณ์ที่สวยๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักมันเบาอ่ะ ความการพกพามันก็ง่าย ดีไซน์มันก็สวยนะคะ แล้วราคามันก็น่ารักนะคะ ราคามันอยู่แค่พันหกเก้าสิบบาทเอง ถ้าเทียบเท่ากับสเปคประมาณนี้ท่อนเดียวก็จะมีริโตะนาบุกิที่หนูเคยรีวิว แต่อันนั้นมันอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เนาะ ราคามันก็ต่างกันหลายร้อยอยู่นะคะ แต่เนี้ยตัวใหม่และพกง่ายด้วย เก็บแล้วเหลือแค่นี้เอง นี่ นะคะ Weight คันนะคะบอกไปแล้วนะ ขนาดเดียวนะคะห้าฟุตแปดต่อโคนนะคะ weight สายเอ็นห้าสิบขีดร้อย max load นะคะ คืออัดโหด หักได้ที่ น้ำหนักลูกตุ้มสี่สิบห้ากิโลซึ่งมันเยอะมากนะคะปลาก็คูณสามไปได้เลยนะคะ อย่างที่หนูบอกตัวเนี้ย เอามาสำหรับคนที่ชื่นชอบของเท่ดีราคาประหยัดแท้ๆนะคะ แต่ว่าจำนวนจำกัดนะ จริงๆเป็นคันทะเลนะ เล่นกับงาน jigging เหยื่อพวกกับสี่ สี่ร้อยกรัม แต่คนไทยกรุงเทพเนี่ยหนูเห็น ออกเขาเรียกอะไรเข้าบึงอย่างเดียวนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกทะเลแต่ถ้าออกทะเลก็คือสบายเลยนะคะ weight สาย พี อี อยู่ห้าขีดแปด ห้าขีดแปด สี่ขีดแปดยัง ไม่ให้โหด ยังคันยังไม่เล็กเท่านี้เลยแต่เนี้ย weight ใหญ่แต่เหนียวแต่ราคาก็ถูกแต่ weight ก็สูงโอ้ยไม่รู้จะแต่อะไรเยอะแยะนะคะแต่ไปแต่มาก็เพราะว่าอยากว่าให้ดูว่ามันสวยจริงและของเขาดีจริงนะคะ Pioneer Savage นะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning อ่าได้มาจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดชุดด้วย เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งแล้วกัน อันนี้เรามาลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ